วันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมหาดวอนนภากันนะครับ หาดนี้ก็เริ่มต้นกันตั้งแต่วงเวียนบางแสนออกไปทางทิศใต้ตลอดแนวชายทะเลเลย มีมอไซค์จอดอยู่หลายคัน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณจุดเชื่อมต่อระหว่างหาดบางแสนกับหาดวอนนภานะครับ วันนี้วันอาทิตย์บ่ายๆ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะพอสมควร มาปูเสื่อนั่ง มารับประทานอาหารพูดคุย สวนเสเฮฮา ชมวิวทิวทัศน์ของท้องทะเล ก็ใช้ชีวิตกันแบบ slow life สบายๆนะครับ ในวันนี้ บนท้องฟ้าวันนี้มีร่มบินมีพารามอเตอร์ ให้ได้ชมได้มองกันด้วย ชมวิวทิวทัศน์กันไปยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม หาดวอนนภาหรือหาดบางแสนล่างในวันนี้ มีการจัดภูมิทัศน์ใหม่ มีทางเดินเท้าขนานไปกับชายหาด สวยงาม สะอาดตาดี หาดที่นี่ค่อนข้างที่จะเงียบสงบกว่าทางบางแสนนะครับ นักท่องเที่ยวเองก็ไม่นิยมที่จะมาเล่นน้ำกันณบริเวณนี้ เพราะว่าที่แห่งนี้เป็นชายทะเลที่ค่อนข้างลึกแล้วก็มีโขดหินเต็มไปหมดเลย จะเห็นด้านหน้านี้ก็มีโขดหินเยอะนะครับ ชายทะเลก็ลมแรงพอสมควรนะครับ จะเห็นว่าร่มปลิวว่อนเลย ก็เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ไม่ต้องการความอึกกระทึกคึกโครมนะครับ ก็มาพักผ่อนกันที่หาดวอนนภาแห่งนี้ ด้านซ้ายมือของถนนก็มีร้านอาหารมีที่พักโรงแรมรีสอร์ทอยู่เยอะนะครับ หลายที่ทีเดียว ก็สามารถที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ตามอัธยาศัย เช้าๆบ่ายๆเย็นๆก็สามารถที่จะมานั่งชายหาดแห่งนี้นะครับ ชมวิวทิวทัศน์ของท้องทะเลได้อย่างสบายๆ ทางเดินเท้าที่ขนานไปกับชายทะเลก็มีที่นั่งไว้สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจกันด้วยสำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะไปนั่งยังชายหาดก็สามารถที่จะนั่งด้านบนชมวิวทิวทัศน์ นี่ก็มีเสื่อให้เช่าปูนั่งด้วยนะครับ สำหรับสายเที่ยวสายทะเลที่ไม่ต้องการความอึกทึกครึกโครมมากนัก ที่นี่หาดวอนนภาน่าจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมได้เป็นอย่างดี อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ